ราคาไทยมาแล้ว Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ S ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมจอลื่น เก้าสิบ เฮิรตซ์ หกจุดห้า นิ้ว กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Samsung ประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กจากตระกูล Galaxy A Series อย่าง Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ S ออกมาแล้วครับ โดยมีราคาทางการอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด คูณ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด คูณ เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัม มีหน้าจอแสดงผล เก้าสิบ เฮิรตซ์ Infinity V Display พี แอล เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus หนึ่งพันหกร้อย คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล สองร้อยหกสิบเก้า พิกเซล per inch รองรับค่า refresh ระดับสูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ใช้ชิปประมวลผล Exynos แปดห้าศูนย์ Octa Core ให้แรมมาที่ สี่ กิก ส่วนรอมให้มาที่ หกสิบสี่ กิก รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ micro SD สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย One ยู ไอ สี่ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการใช้งานบนเครือข่าย สี่ จี แอล ที อี Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีเลือกหมดสองสีคือ สีดำ และสีเขียว ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว สิบห้า วัตต์ Super Fast Charging อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ S มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดสักเครื่อง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ